สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำบะหมี่ไข่ทานเองนะคะ บะหมี่ไข่เริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ 500 กรัม ใส่ไข่ 3 ฟอง ตอกลงไปเลยจ้า ตอกใส่ถ้วยลงไปเลย 3 ฟอง ใส่เกลือนิดนึง เบกกิ้งโซดานิดนึงนะจ๊ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน คนไข่ให้เข้ากันก่อนนะ คนๆ อย่าให้เป็นฟองนะ คนๆ ให้เข้ากัน แล้วก็เทลงไปในแป้งเลยจ้า ตะล่อมตะล่อมใส่น้ำนิดนึง นิดเดียวนะ น้ำอย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวแป้งจะแฉะจ้า ใส่แล้วก็ตะล่อมตะล่อมไปเลยนะ ให้มันเป็นผงๆ แยกออกจากกัน ขยำนิดๆ นะจ๊ะ อันนี้เราจะทำให้มันแยกออกจากกันนะ ไม่อยากให้มันรวมกัน ตัวเองก็ขยำขยำขยำให้มันแยกออกจากกันเลยจ้า ขยี้ขยี้ไปเลยนะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ตัวนี้จะใช้เป็นน้ำมันพืช ใส่เข้าไปแล้วก็ขยำขยำให้รวมกัน เราเทออกมาจากหม้อเห็นไหม มันจะเป็นผงๆ แบบนี้นะ เราก็นวดต่อไป นวดนวดนวด คราวนี้เราจะเริ่มนวดแล้วนะจ๊ะ นวดนวดนวดให้แป้งมันเด้งๆ เลยนะ ยิ่งนวดแป้งก็จะยิ่งเด้งจ้า เด้งสู้มือ ถ้าหากเราเห็นว่ามันแห้งเกินไปเติมน้ำนิดนึง นิดเดียวนะ อย่าเยอะ เยอะแล้วเดี๋ยวแป้งจะแฉะ นวดยาก บีบบีบนวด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 ไปเลยนะจ๊ะ ใช้แรงทั้งหมดเท่าที่มีเลยนะ นวดเข้าไปเลยตัวนี้จ้ะ นวดนวดนวดจนเขาได้ที่เลยนะ หากนวดไม่ไหวเนี่ยก็ไปหาไม้นวดมาอันนึง จะใช้เป็นไม้นวดหรือว่าเป็นกระบองก็ได้นะ กดกดนวดนวดเข้าไปให้มันเข้ากันให้หมด นวดนวดแล้วก็เสร็จ หลังจากเสร็จเราจะพักแป้งไว้ 30 นาที เอาออกมาแบ่งเป็นก้อนเล็กๆ นะจ๊ะ แบ่งเสร็จเราก็มานวดต่ออีกนิดนึงให้เขาแบนๆ กดกดให้เขาแบนๆ เพื่อที่จะให้เขาเข้าเครื่องรีดได้ง่ายๆ นะ กดกดกดนวดนวดคลึงคลึงลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะเอามาทำให้เขาบางลงเป็นแผ่นนะ โดยการรีดแป้งนะจ๊ะ รีดไปหลายๆ รอบ รีดหลายๆ ครั้งได้เลย เริ่มจากรีดจากแผ่นหนา ปรับให้เบาลง ก็จะรีดให้มันบางลง บางลงไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ จนได้ความบางเท่าที่เราต้องการ หลังจากนั้นโรยแป้งนิดหน่อย แป้งที่เอามาโรยจะเป็นแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า หรือว่าจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เองก็ได้นะจ๊ะ โรยลงไปแล้วก็รีดเป็นเส้น ออกมาเป็นเส้นเรียบร้อยจ้า ได้บะหมี่มาเรียบร้อยจ้า บะหมี่ไข่หอมๆ อร่อยๆ เลยจ้า